โอ้ มาแล้ว ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนาครับโอ้ ดันนาไม่เสร็จสักทีเลยครับ อ่ามาอีกแล้ว ไม่รู้พายุลูกไหนมาอีกแล้วนี่ก็ขึ้นมาจอดบนกระท่อมนะครับ ดันไม่ได้แล้วมันลื่นแล้ว มันลื่นมันแฉะแล้ว ทีนี้ก็จนกว่ามันจะแห้งแล้วครับถึงมาเก็บงาน โอ้ดูสิมืดตึ๊บเลย โอ้ มืดตึ๊บเลยครับ ดูสิครับ โอ้ตกหนักซะด้วย
บ้านบ้านเลย
โอ้
เออไอ้เรื่องนี้อ่ะนี่นี่เยี่ยมเลย
เออ โอ้ มืดตึ๊บเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ฝนมาเร็วมากเลย แค่เดือนกุมภาเองครับกลางเดือนกุมภาก็มาแล้วฝน เริ่มที่จะ เออ ว่าจะดันให้เสร็จวันนี้ก็ไม่เสร็จแหละตอนนี้ก็ต้องคอยแบบ เป็นอาทิตย์แหละครับ ถ้าแบบ เป็นอาทิตย์แหละถึงจะมาเก็บงานได้ตอนนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน เออ โอ้ มาเต็มๆเลยครับแรงด้วยลมด้วย อันนี้ผมก็ยืนอยู่ในกระท่อมครับ นี่ โอ้ มืดตึ๊บเลยครับ อ่า ฝนตกอีกแล้วครับ อำเภอบ้านกรวดฝนดีจริงๆเลยปีนี้ อ่า รถสายจกนี่ เออ อ่าครับ สายจกปีนี้ทำงานไม่กี่เดือนนะ ก็ต้องยากลำบากซะแล้วเพราะฝนมันตก โอ้ ลมแรงมากเลยครับ โอ้โห อืม ยอดนะครับโอ้ลมแรงครับ โอ้ไม่ไหวผมต้องขอจบคลิปด้วยเสียวครับ มีอะไรนะไอ้พเนกันตูนแหละฟ้าแลบครับ ฟ้าแลบอ๋อคนเขมรพูดไทย <laughs> โอ้ฟ้าแลบครับผมเสียวครับ โอ้ เอาผมมาฝากแค่นี้นะครับผม ก็ฟ้ามันแลบครับผมเสียวด้วยผมยืนถ่ายคลิปอยู่กับกระท่อมนี่ โอ้ยตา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 ยฝนฝนฝน ฝนมางานไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องคอยเป็นอาทิตย์ กว่า กว่าดินจะแห้งนะแล้วก็มาเก็บงานครับ มาเก็บงานก็ เมษาพฤษภาก็เริ่มลงหวานกันแล้ว นี่มันก็ แต่ปีนี้ก็ฝนรู้สึกว่า จะมาทีซะเหลือเกิน เว้นเว้นหน่อยก็ได้ฝนตกท่านเทวดา อ่า อ่า ชุ่มชื้น โอ้โห อ่านะครับก็ โอ้ยผมขอจบแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ ก็เสียวครับ ฟ้าแลบเลยครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม